เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซี่ใจเย็น
อะไรอ่ะป๊อกแป๊ะ
ปอแปะเดี๋ยวทิมทิมตรงนี้มา นี่มาปล่อยปล่อยปล่อยน้ำปล่อย
เจ้าพ่อจะมารีวิวนี่
สวัสดีครับใหม่
สวัสดีค่ะเจ้าพ่อจะมารีวิวนี
เอ้ย หัว่ขาด โอเค
ไปเจอกันเลย
เดี๋ยวแม่จอยแกะให้ก่อน
แกะกันเลยอยากเห็นแล้วอ่ะ
ครับ อ่ะทีนี้ เตรียมตัวแกะ กัด โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ไหว
วางมือนะ พอก่อนมาเดี๋ยวแม่ทำเอง อ่ะแล้วต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวซี่ใจเย็น
อะไรอ่ะป๊อกแป๊ะ
ปอแปะเดี๋ยวทิมทิมตรงนี้มา นี่มาปล่อยปล่อยปล่อยน้ำปล่อย
นี่
เออ นี่อีก จะวุ่นวายนะ ไหนดูก่อนมีอะไร เดี๋ยวก่อนทีละอย่าง อันนี้อะไร โมจิเหรอยาย โมจิสองห่อ
โถ เป็นแค่อย่างนี้เองเหรอเนี่ยครับ
โมจิ อันนี้อะไรเนี่ย โดเรมอน
ครับ
นี่โดเรมอน
ว้าวอะไรมาก
<laughs>
เราว่าติดอยู่ในนี้น่ะจ๊ะ
นี่ อันนี้อะไร
ว้าวอะไรมากอย่างชอบ
โมจิ
แพ็คมาอย่างดีเลยอ่ะ
นี่อะไร ยายสั่งโมจิ ขนมโมจิทั้งนั้นเลย
โมจิโดไอมอน
โมจิ อย่าดีนะอย่ายืน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอเค
นั่นอยากกินช็อกโกแลต
จบคลิปแค่นี้
ช็อกโกแลต
ถูกใจเปล่าจ๊ะป้า เดี๋ยวแกะก่อน ไหนดูดิ เป็นยังไง
ว้า ว
ถูกใจเปล่า ถูกใจเปล่า
ไก่ดิ
ไหนมันเป็นยังไงมาให้แม่แกะ
แม่แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกให้หน่อย
นี่น่ะ
ใช่ ไหนโชว์ก่อนเร็ว
ถ้าได้มัน
เราไม่ใช่
โดเรมอน
ในเนี้ย
อันนี้ก็ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งเหรอ
นี่เราแบบ
เหมือนกันเปล่า เหมือน
เนี่ยก็แบบในเนี้ย
เหรอ
ก็ว่าแบบเนี้ย
เหมือนกันไหม
เนี่ย
ก็เหมือนกันตัวใหญ่ตัวเล็ก
เหมือนกันไหม
ว้าว
แต่มันก็เหมือนกัน
โอเค
อาจารย์
นี่นี่ น่ารักค่ะ ไว้ใส่น้ำแข็ง นะ ใจ โอเค
Everybody round me's feeling sorry for themselves.